ส่องชัดๆ เจนนี่ เปิดหน้าสดครั้งแรกหลังขึ้นเขียงทำศัลยกรรมตาสองชั้น มีแฟนเฝ้าไม่ห่าง หลังจากนักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดัง เจนนี่ รัชนกเกตุสุวรรณ หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ตัดสินใจทำศัลยกรรมตาสองชั้น พร้อม up size หน้าอกใหม่ ท่ามกลางกำลังใจจากครอบครัว ทั้งคุณแม่เกดและน้องสาวลินลี่ ที่คอยอยู่เคียงข้างไม่ห่างค่ะ ก่อนหน้านี้เจนนี่ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยการโพสต์ภาพชู2นิ้ว หลังทำศัลยกรรมเสร็จ พร้อมข้อความขอบคุณแฟนคลับว่า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ล่าสุดเจนนี่ได้โพสต์ภาพเซลฟี่ลงบน IG Story เปิดหน้าสดหลังทำศัลยกรรม แบบให้ดูกันชัดๆ พร้อมแนบแคปชั่นว่า ความบวมนั้น ท่ามกลางแฟนๆแห่เข้ามาให้กำลังใจ พร้อมรอชมความปังในลุคใหม่ของนักร้องสาวอย่างใจจดใจจ่อค่ะ รวมทั้งเผยกำลังใจจากนายตำรวจยิว แฟนหนุ่มที่เลิกงานปุ๊บก็มานั่งเฝ้านอนเฝ้า ส่งกำลังใจให้เจนนี่ที่ข้างเตียงปั๊บ โดยสาวเจนนี่เผยว่า ขอบคุณนะคะ เลิกงานปุ๊บมาดูแลปั๊บ รู้ว่าเหนื่อยจะรีบหายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย